สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ในหัวข้อส่องคนรักเก่าชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2568 ชาวธาตุไฟค่ะได้แก่ชาวเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภาคม ชาวสิงห์ค่ะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมถึง 16 กันยายน และชาวธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคมถึง 14 มกราคมนั่นเองค่ะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมค่ะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูว่าเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดและอ่านในฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูและยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวธาตุไฟเช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ทำไมทุกวันนี้คุณและเขาถึงกลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันขอดูอดีตหน่อยค่ะ Magician ค่ะ ไพ่ห้าดาบ <coughs> สามไม้เท้า ไพ่หกถ้วย ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาสาเหตุเบื้องต้นตามหน้าไพ่นะคะ หลักๆเนาะที่ทำให้คุณและเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันนะคะหนึ่งเลยก็คือ มีคนเก่าๆจากฝั่งใดฝั่งหนึ่งกลับเข้ามานะอาจจะเป็นคนเก่าของเขาหรือคนเก่าของคุณกลับเข้ามาเนาะเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้ไปต่อมีประเด็นเรื่องคนเก่าๆอะไรประมาณนี้นะคะสองนะคะ สาเหตุที่สองก็คือเป็นความเขาเรียกว่า ความไม่ยอมกันน่ะ ต่างคนต่างไม่ยอมอยากเอาชนะ นะคะ เอาแต่ใจ นะคะ แล้วก็ไม่ได้แคร์ความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่ง เลยทำให้มันบั่นทอนเนาะพอบั่นทอนแล้วก็ทำร้ายความรู้สึกกันและกันไปเรื่อยๆจนสุดท้ายแล้วมันไปต่อด้วยกันไม่ได้นะคะ3นะคะ เป็นระยะทางระยะห่างนะคะในความสัมพันธ์ที่ ที่แทบจะมองไม่เห็นอนาคตเลยอะยิ่งคบกันไปนานๆเหมือนยิ่งห่างไกล ยิ่งคบกันไปนานๆมันก็เหมือนยิ่งมองไม่เห็นอนาคตอะไรประมาณเนี้ยก็เลยเลือกที่จะหยุดแล้วก็จบลงแบบนี้ดีกว่า แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะที่เป็นสาเหตุเบื้องต้นเลยนะคะ หลักๆเนาะที่ทำให้คุณและเขากลายเป็นคนรักเก่าซึ่งกันและกันตามหน้าไพ่นะคะ คนรักเก่าที่คุณคิดถึงนะคะ อาจจะเป็นชาว วันพุธเนาะ ชาววันพุธนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติ มีธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูธาตุลมมิถุนตุลกุมแล้วก็ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ ตามหน้าไพ่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่าในช่วงเดือนพฤษภาคม 2568 เป็นอย่างไร 1 ถ้วย 4 ถ้วย แฮงแมนค่ะ The Fool ค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นเนาะ หมายมองว่าน่าจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะคะ แต่คุณไม่รับเลยเพราะว่าคุณลืมคนเก่าไม่ได้นั่นแหละ มันมีโอกาสเข้ามาแต่คุณไม่รับ คุณไม่เอา คุณเมินเฉย เดินหนีเลยก็มีนะคะ คือแบบไม่เอาอ่ะ ยังไม่สามารถที่จะ move on จาก คนเก่าหรือความสัมพันธ์เก่าได้ ใครที่เข้ามามันก็ไม่เข้าตาทั้งนั้นแหละเนาะ ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใน part ของความคิดและความรู้สึกนะคะ ความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู กับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงมาดูกันว่าคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวธาตุไฟก่อน ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ มาดูกัน 3 เหรียญ Strength ค่ะ ไพ่8ดาบ 6ดาบ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ คนรักเก่าคนนั้น คุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับเขา ตามหน้าไพ่ นะคะ คุณยังมีความห่วงใยเนาะ ยังมีความห่วงใยอยู่นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่า ถ้าหากว่าคนคนนี้ไม่สามารถที่จะเป็นคนรักได้แล้วอะ อย่างน้อยๆ เป็นเพื่อน เป็นพี่เป็นน้อง เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับคุณและเขา มันเหมือนกับยังวนเวียนอยู่รอบๆตัวอยู่เลยอะบางคนทำงานที่เดียวกันนะคะบางคนมีกลุ่มเพื่อนกลุ่มเดียวกันอะไรประมาณนี้คือมันตัดไม่ขาดอะมันไม่ขาดจากวงโคจรนะคะ ประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คนรักเก่าคนนั้นคนที่ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคิดถึงเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ10เหรียญนะคะบางคนก็เคยเป็นครอบครัวกันแล้วเนาะ3ดาบ9ถ้วย อัศวินถือ ถ้วยนะคะ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ มีชาวสิงห์ด้วยนะคะอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาเนาะคิดถึงใครก็ได้นะคะไม่อ่านตามหน้าไพ่ คนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงเขายังคิดถึงคุณอยู่นะเขาอยากคุยอยากสื่อสารอยากขอโทษอยากขอโอกาส ประมาณนั้นน่ะ เขายังสัมผัสแล้วก็รู้สึกได้ถึง ความอบอุ่นความเป็นครอบครัว ความสุข สิ่งต่างๆเขายังอยากได้ตรงนั้นอยู่อะค่ะ อย่างที่ไมค์บอกว่าบางคนแบบอยู่ด้วยกันมานานหรือว่าแบบ แต่งงานกันแล้วอยู่กินกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรือแบบพ่อแม่ รู้จักกันแล้วอะไรอย่างเงี้ย เขายังคิดถึงความอบอุ่น ความทรงจำแบบนั้นอยู่ซึ่งเขายังอยากได้มันอยู่นะคะ อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันซึ่งสามารถสลับกันได้นะคะเป็น vice versa ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูกับคนรักเก่าคนนั้นที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนเนาะว่าเอาคำมันคืออนาคตอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังและก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะเป็นไพ่สี่ไม้เท้าค่ะ ไพ่เด็กถือไม้เท้า Tower เด็กถือเหรียญ ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์เนาะแม่มองว่า มันมีนะมันมีโอกาสที่จะได้กลับมาก่อร่างสร้าง สร้างความสัมพันธ์ แต่การก่อร่างสร้างความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งอ่ะมันอาจจะไม่ใช่ใน part ของคนรัก แต่มันอาจจะเป็นกัลยาณมิตรนะคะเป็นแบบ คนรู้จัก เป็นคนเคยรู้จักอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง เขาเรียกว่าจะมีการ support ซึ่งกันและกัน ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม ซึ่งมันก็จะเป็นอีกมิตรภาพหนึ่งนะคะ ประมาณนั้นเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่อยากให้คำแนะนำอะไรนะคะ ในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูที่ยังคิดถึงคนรักเก่า ขอคำแนะนำค่ะ 6 เหรียญ 8 ถ้วย 7 ถ้วย 9 ไม้เท้า ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ในส่วนของคำแนะนำไพ่บอกว่า ไพ่บอกว่า คุณอย่าเพิ่งจินตนาการ ไปไกลมากๆ ยังไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ คุณประคองตัวเองให้ไหวก่อนนะ ตอนนี้ปัจจุบันนี้นะคะ อย่าเพิ่งคิดเรื่องอะไร เนาะ ไม่มองว่ามันสำหรับชาวธาตุไฟอ่ะ คงไม่ได้มีแต่เรื่องความรักความสัมพันธ์หรอก มันมีเรื่องอื่นเข้ามาด้วย คุณไปโฟกัสเรื่องอื่นก่อนก็ได้นะคะ ในสิ่งที่เราสามารถที่จะจัดการได้ ในส่วนของเรื่องราวของความรัก ถ้าให้อภัยได้ก็ให้อภัย นะคะ มันไม่ใช่แค่เราให้อภัยเขา แต่คือการให้อภัยตัวเองเราจะได้เดินหน้าต่อด้วย นะคะ ถ้าหากว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่ได้เติมเต็มหรือมันไม่ได้ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น นะคะ ก็ก้าวไปอีกทาง เลือกอีกทาง ทำชีวิตให้มันง่ายๆไว้นะคะ เราจะได้ ไม่ทุกข์ไปมากกว่าที่เป็นอยู่ เนาะ มองในอีกมุมหนึ่งนะคะ แล้ว มองหาจุดดีๆในสิ่งต่างๆที่อาจจะเกิดที่มันเกิดขึ้นไปแล้วอะค่ะ มานั่งคิดว่าเราได้อะไรที่ไม่ใช่แค่ความผิดหวังหรือความเสียใจ เราได้บทเรียนอะไร แล้วเราแก้ไขยังไง ลองคิดด้วยเหตุแล้วก็ผลดูนะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ คุณจะได้ move on ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดค่ะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิป ที่ไม่อัปเดตขึ้นมา สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ